สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนสืบเนื่องจากคาบที่แล้วนะคะ เรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นะคะ ซึ่งในคาบเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในคำควบกล้ำทั้งสองประเภทนี้นะคะ หรือว่า2ชนิดนี้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำแล้วก็เป็นคำควบกล้ำชนิดที่2นะคะคำควบกล้ำไม่แท้ เด็กๆคะเรามาอ่านบทอ่านนี้แล้วก็สังเกตคำควบกล้ำไม่แท้ที่ปรากฏอยู่ในบทอ่านนี้นะคะ ว่ามีคำไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไรอยู่ในพงไพรนะคะ อะไรอยู่ในพงไพรต้นไทรย้อย อะไรอยู่ในหอคอยสร้อยสามสี อะไรอยู่ในสวนนี้นนทรีใหญ่ อะไรอยู่ในไหใบพุทราอะไรอยู่ในทารา ปลาอินทรีนะคะ สำหรับบทอ่านนี้นะคะ เราก็เจอคำควบกล้ำไม่แท้ที่ปรากฏอยู่นะคะ เด็กๆคิดว่ามีคำไหนบ้างคะ มาดูแต่ละ วรรคกันนะคะ เราก็จะเจอคำว่าต้นไทรนะคะ ซึ่งคำว่าไทรก็จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะทอรอเนี่ยเราจะอ่านออกเสียงเป็นซออยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเจอคำว่าสร้อยนะคะ คำว่านนทรีนะคะ แล้วก็คำว่าพุทราสุดท้ายค่ะ ปลาอินทรีนะคะคำว่าอินทรีนะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ซึ่งมีด้วยกัน2ลักษณะนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในบทอ่านนี้นะคะ มันจะมีความแตกต่าง มีการอ่านที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ทบทวนกันก่อนนะคะ ในเรื่องของคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ หรือที่เราเรียกว่าอักษรควบนะคะ คือพยัญชนะต้น2ตัวผสมสระเดียวกันนะคะ ซึ่งเสียงพยัญชนะควบกล้ำเนี่ยในภาษาไทยจะต้องอยู่ในตำแหน่งต้นพยางค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็พยางค์ตัวที่2จะต้องเป็น อักษรนะคะ พยัญชนะตัวรอเรือนะคะลอลิง แล้วก็วอแหวนเท่านั้นค่ะ เรามาดูคำควบกล้ำนะคะ ชนิดที่2ที่เราเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ที่เป็นชนิดแรกนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดที่2นะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ2ตัวผสมสระเดียวกันนะคะ หรือว่าพยัญชนะต้นตัวที่2เนี่ยเป็นรอเรือนะคะ ซึ่งมีวิธีการอ่านออกเสียงก็ 2 แบบด้วยกันนะคะ วิธีการแรกเลยก็คือออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ในการออกเสียงก็คือออกเสียงทอรอนะคะ เป็นเสียงซอนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ รูปแบบที่1นะคะ ก็คือออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียว คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นชอช้างนะคะสอศาลาสอเสือควบกับรอเรือนะคะ เราก็จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ อย่างเช่นคำว่าจริงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอจานนะคะ ซึ่งไปควบกับรอเรือนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าก็คือตัวจอจานนะคะ ต่อไปในคำว่าสร้างนะคะ คำว่าสร้างเราก็จะอ่านออกเสียงก็คือเป็นใช้พยัญชนะตัวหน้าเลยนะคะ ก็คือสอเสือนะคะคำว่าเศร้านะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ในคำว่าเศร้า ก็จะอ่านออกเสียงนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะสะนะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็จะสอเสือนะคะ ก็จะไปควบกับตัวรอเรือ แต่ว่าเราจะอ่านแค่เฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ก็จะเป็นตัวแค่สอเสือนะคะ เราจะอ่านว่าสะค่ะ เด็กๆค่ะ ครูก็มีบทท่องจำนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ สามารถแยกนะคะ รูปแบบนะคะ การอ่าน ของคำควบกล้ำไม่แท้ที่มี2รูปแบบด้วยกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็มีบทท่องจำนะคะ ในการออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ ซึ่งคำนะคะที่ปรากฏอยู่ในบทอ่านนี้นะคะ ก็จะเป็นคำที่ อ่านออกเสียงนะคะ เฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ ในคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เด็กๆสังเกตไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ ส่งน้ำในสระ เศร้าใจจริงนะ ธรรมะอยู่ไหน เสริมสร้างศึกษา ศรัทธาต่อไป ไม่นานแล้วไซ จึงได้คืนมา เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ วิธีการอ่านรูปแบบที่2นะคะ ก็คือการออกเสียงทอรอนะคะ เป็นเสียงซอ ก็อย่างเช่นคำว่าใส่นะคะ คำว่าทราบ อ่านว่าทราบนะคะทราย อ่านว่าทราย แทรก อ่านว่าแทรกนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ แม้ว่ารูปเขียนนะคะ ก็จะเป็นทอรอนะคะ แต่ละคำนะคะ ตั้งแต่คำว่าใส่ทราบ แล้วก็ทราย แล้วก็แทรกนะคะ ตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เสียงทอรอตรงนี้นะคะ 2ตัว ก็จะอ่านออกเสียงเป็นสอนะคะ ซอโซ่นะคะ มาแทนก็จะเป็นคำว่าใส่นะคะ เด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านบทท่องจำนี้กันเลยค่ะ ตัวทรออกเสียงสอนะคะ สวดทรง ซาบซามทราย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัดซี อินทรีมี เสิร์ดนนทรี พุทธาเพรา สวงไซ ซับแทรกวัด โทมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอนะคะ และนี่ก็เป็นบทท่องจำนะคะ ที่ครูได้หยิบยกมาเพื่อที่จะเด็กๆสามารถนำไปต่อยอดท่องจำได้นะคะจำแนกข้อแตกต่างนะคะ ของการออกเสียงนะคะ การอ่านของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่มีการอ่านออกเสียงแตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้กันเลยค่ะ เด็กๆอ่านนะคะ ออกเสียงไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ทักทายปราศัย สะน้ำ สมเสร็จ อินทรีย์ พุทธา เอาละค่ะ เด็กๆค่ะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันนะคะ กิจกรรมเติมคำควบกล้ำไม่แท้ ลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆสังเกต คำนะคะที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีคำว่าโสม เศร้า จริง ซับ สร้าง แล้วก็ส่งนะคะ เด็กๆจะต้องนำคำที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนี้นะคะ ไปเติมลงใน คำในลูกบอลนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ ก็จะมีคำว่าก่อนนะคะ โศก จัง ศิลผม แล้วก็สุดค่ะ เรามาเติมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ ก็จะเป็นก่อสร้างนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สอง โศก เศร้านะคะ คำที่สามค่ะ จริงจังนะคะ คำที่สี่ค่ะ ทรัพย์สิน คำที่ห้า ทรงผม คำที่หก ทรุดโทรมนะคะ เราก็จะได้ว่าก่อสร้าง โศกเศร้า จริงจัง ทรัพย์สิน ทรงผม แล้วก็ทรุดโทรมค่ะ เด็กๆค่ะเรามาทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมอ่านเรื่องแล้วก็สังเกตคำควบกล้ำนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องชีวิตพอเพียงนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ก่อนที่เรามาค้นหาคำควบกล้ำนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ เรื่องชีวิตพอเพียง ครอบครัวของอินทรีประกอบด้วยพ่อแม่ อินทรีและน้องๆอีกสองคนคือซับและทราย พวกเขาปลูกบ้านอาศัยอยู่เชิงเขา ซึ่งมีธารน้ำเล็กๆไหลผ่าน อินทรีและน้องๆโปรดปรานการจับปลาในธารน้ำนั้นยิ่งนัก หากจับปลาได้เขาจะนำปลาตัวเล็กไปปล่อยในสระน้ำหลังบ้าน ซึ่งมีบัวหลากสีบานสะพรั่ง ส่วนปลาตัวใหญ่จะนำไปให้แม่ปรุงเป็นอาหาร อาหารทุกมื้อมักจะมีน้ำพริกอยู่เสมอ เพราะเป็นของโปรดของพ่อนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหานะคะ เนื้อเรื่องชีวิตพอเพียงนะคะ ที่เราได้ฝึกอ่านกันไปนะคะ เด็กๆคะเราสังเกตคำควบกล้ำกันเลยค่ะนะคะ ว่าแต่ละบรรทัดนะคะ จะมีคำควบกล้ำเป็นคำไหนกันบ้างนะคะเราเริ่มจากบรรทัดแรกเลยนะคะ แล้วก็จะเจอคำควบกล้ำแท้นะคะ นั่นก็คือคำว่าครอบครัวนะคะ ต่อไปค่ะลูกอินทรีย์นะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ อินทรีย์ ต่อไปค่ะคำว่าประนะคะ หรือว่าประกอบนั่นเองนะคะคำว่าประนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นคำว่าซับนะคะ แล้วก็คำว่าทรายค่ะ เป็นทั้งสองคำนะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปค่ะ ในบรรทัดนี้ก็จะมีคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือคำว่าปลูกนั่นเองค่ะ เราไปดูบรรทัดที่3กันเลยค่ะ มีคำว่าโปรดปรานนะคะ ส่วนคำว่าอินทรีย์นะคะ ลูกซึ่งเป็นคำซ้ำกับบรรทัดที่1นะคะ เราก็ไม่ต้องนับนะคะ ต่อไปค่ะลูก หลังโปรดปรานเสร็จนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ทีนี้จะมีคำว่าปลานะคะ เด็กๆคะเป็นคำควบกล้ำแท้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่4นะคะ ก็จะมีคำว่าปล่อยนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีคำว่าสะนะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ต่อไป มีคำว่าสะพรั่งนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะคำว่าสะพรั่งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีคำว่า ปรุงนะคะ ก็คือปรุงอาหารนั่นเองนะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ที่ปรากฏอยู่นะคะ ส่วนคำว่าปลานะคะ เด็กๆคะก็จะเป็นคำซ้ำเราจะไม่นับซ้ำนะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ เราก็จะเจอคำว่าน้ำพริกนะคะคำว่าพริกนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่าเพราะนะคะ เพราะก็เป็นคำควบกล้ำเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะคำว่าเพราะนะคะ พอรอนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือคำว่าโปรดนะคะ โปรดตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นของโปรดนะคะ โปรดปรานเช่นเดียวกัน ก็คล้ายๆกันนะคะคำเหมือนกันนะคะ ก็คำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ เปิดไปที่หน้า 50 แล้วก็หน้า 51 นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 หน้านะคะ เรามาดูในหน้า 50 กันก่อนนะคะ ซึ่งในข้อที่ 7 นะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ เติมคำควบกล้ำแท้ที่มีความหมายตรงกันข้ามกันนะคะ จากคำที่เขากำหนดให้นะคะ มาดูคำแรกค่ะคำว่าเฉนะคะ ตรงข้ามกับคำว่าตรง เรียบตรงข้ามกับคำว่าขรุขระ ซ้ายตรงข้ามกับคำว่าขวา หงายตรงข้ามกับคำว่าคว่ำ แคบตรงข้ามกับคำว่า กว้าง เหลี่ยมตรงข้ามกับคำว่า กลม สะอาดตรงข้ามกับคำว่าสกปรก กล้าหาญตรงข้ามกับคำว่า กลัวนะคะ เรามาทำกันต่อนะคะ ในข้อที่ 8 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำควบกล้ำไม่แท้ลงในช่องว่างนะคะ ให้คำคำนั้นนะคะ เกิดความสมบูรณ์ค่ะ มาดูในข้อที่ 1 นะคะคำที่ 1 ค่ะ ก็จะเติมคำว่าสร้อยคอนะคะคำที่ 2 ค่ะ ก่อสร้าง คำที่ 3 จริงจัง คำที่ 4 ส่งเสริม คำที่ 5 โศกเศร้า คำที่ 6 นะคะ สระผม คำที่ 7 สวดทรง คำที่ 8 ทรงน้ำ คำที่ 9 หาดทราย คำที่ 10 ทรุดโทรม คำที่ 11 นะคะ ทรัพย์สิน แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ รับทราบค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 51 ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 51 กันเลยค่ะข้อที่
ตรงช่วง
9 นะคะ ให้นักเรียนนำคำควบกล้ำไม่แท้ต่อไปนี้
ที่อยู่ในรถนี่นะ
เติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ซึ่งคำที่เขากำหนดมาให้ก็จะมีคำว่า
ส่วนข้างหน้าเป็น
ไซ
มันจะเห็น
ทราบ ซับ ทรุดโทรม จริง สง สร้างเสริม
เจอ
สร้อย แล้วก็เศร้านะคะ เรามาดูตัวประโยคแรกกันเลยค่ะ
แต่เวลาเข้าด้วย
ชาวไทยไปสรงน้ำพระในวันสงกรานต์นะคะ ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ
แต่ตอนนี้มันติด
การสร้างงานทุกอย่างต้องมีการวางแผนงานนะคะ ต่อไปประโยคที่ 3 ค่ะ คุณครูส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ประโยคที่ 4 ค่ะ คนซื่อสัตย์มักพูดความจริง ประโยคที่ 5 ค่ะ ต้นไทรเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ประโยคที่ 6 ค่ะ คุณย่านอนไม่หลับทำให้ร่างกายทรุดโทรม ประโยคที่ 7 ค่ะ คุณแม่สวมสร้อยไข่มุกสีขาว ต่อไปนะคะ มัตซีเศร้าใจที่สุนัขหาย แล้วก็อีกประโยคหนึ่งนะคะ การฝากเงินที่ธนาคารเป็นการออมทรัพย์อย่างหนึ่ง และประโยคสุดท้ายนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าคำควบกล้ำไม่แท้เป็นคำอย่างไรนะคะเอาละค่ะ เด็กๆคะง่ายใช่ไหมคะในเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ และเดี๋ยวนะคะเรามาพบกันใหม่นะคะในคาบเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ